นายกรัฐมนตรีจะกล่าวถ้อยแถลงแสดงวิสัยทัศน์ด้านการต่างประเทศครับ และก็จะมุ่งส่งเสริมให้ ACD เป็นเวทีที่เน้นการมีส่วนร่วม มีความร่วมมือสามารถหารือระดับนโยบายระหว่างประเทศในภูมิภาคเอเชีย รวมทั้งหาแนวทางรับมือกับความท้าทายของโลก รวมทั้งความท้าทายในการแข่งขันเชิงภูมิรัฐศาสตร์ของประเทศมหาอำนาจ เพื่อผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรม นอกจากนี้ครับยังมีการจัดประชุมภาคธุรกิจคู่ขนาน ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่ไทยจะขยายการค้าการลงทุน และก็ความร่วมมือระดับรัฐบาล เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและวิถีชีวิตของประชาชนคนไทยครับ และนับเป็นวาระสำคัญของประเทศไทยครับ ที่จะใช้โอกาสในการเป็นประธาน ACD ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้ครับ และนอกจากนี้ครับยังแสดงบทบาทผู้นำในฐานะริเริ่มการจัดตั้งกรอบ ACD ซึ่งถือเป็นกรอบความร่วมมือที่มีความสำคัญในประเทศภูมิภาคเอเชีย ที่มีสมาชิกมากที่สุดถึง สามสิบห้า ประเทศนะครับ รวมถึงการเปิดโอกาสให้การประชาสัมพันธ์ของประเทศไทยในทุกมิติเกิดขึ้นด้วย ซึ่งถือเป็นกรอบความร่วมมือที่มีความสำคัญในประเทศภูมิภาคเอเชียที่เป็นสมาชิกกันมากที่สุดถึง สามสิบห้า ประเทศนะครับ รวมถึงเป็นโอกาสในการประชาสัมพันธ์ประเทศไทยในทุกมิติ ซึ่งจะช่วยสร้างความเชื่อมั่น และเสถียรภาพทางการเมือง รวมทั้งเศรษฐกิจทำให้ประเทศไทยอยู่ในสายตาที่ได้รับความสนใจไปทั่วโลกครับ